สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สุคนมาพ่อแล้วครับพอกับลุงตื่นลุงตื่นพาชิม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงตื่นแน่เด้อครับ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศ มื้อนี้ลุงตื่นได้ส้มตำพี่น้องส้มตำกับปลานิลหนึ่งครับปลานิลหนึ่ง ผักเต็มถ้วยงะคือเก่ากับขนมเส้นพี่น้อง มามามาเว้าหลายใหญ่ห่าง กินกับลุงตื่น <coughs> ลุงตื่นพาชิม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ คำแหลกแขกมัน โอ้นี่สิได้ยินเสียงพัดลมจักหน่อยเด้อพี่น้อง ไอ้พัดลมโพด แซ่บๆนำกัน ปลานิล ใส่บักกอกพี่น้อง ส้มตำใส่บักกอกนำ แซ่บๆ แซ
ห่อขนมเส้น
่บๆ ไม่เห็นมือจกได้ไหม มันว่าถ้วยทะเลอยู่พี่น้องเอ้ย
บักหุ่งกรอบดีดีเนาะ กับปลาอีกแล้ว อืม ให้เบิ่ง หอ
ห่อ
คำโปม
ส้มตำห่อ ห่อกับปลาพี่น้อง ปลา สุดยอดเลยพี่น้อง
ผักผักกรอบดีดี
บักหุ่งก็กรอบผักก็กรอบคือ ห่อแบบ มีห่อเลยพี่น้องแซ่บดี อาจจะได้ยินเสียงพัดลมจักหน่อยนี่เด้อครับ
อืม
อืม
ผักเอ้ยหมกหุ่งก็กรอบดีดีนะ
ปลานิลหนึ่ง กินกับส้มตำ ผัก กินทึ่งไอเลยพี่น้อง ข้าวห่อพี่น้องข้าวห่อ
ใส่บักหุ่งนำ
เรื่องอืม อืมเอาอย่างดีเลย
โอ้
อืมส้มตำก็กรอบกรอบพี่น้อง ปลาก็โอ้เนื้อปลาสดๆมาหนึ่งมันหวานดี
อืมอร่อย
กินยังบ่ทันหมดครึ่งหนึ่งซ้ำพี่น้อง ต้องยำกรอบกรอบกรอบ
เอากรอบๆดีเดียว เอาใส่อีกจักหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจลุงตื่นแน่เด้อครับ ลุงตื่นกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ